สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการเดินทางไปทำงานจังหวัดตราดนะคะ ของวันที่หกตอนแปดโมงเช้าจ้า ก็จะเก็บบรรยากาศความสวยงามของจังหวัดจันทบุรีให้เพื่อนๆรับชมเหมือนเดิมนะคะ อยู่กับวิวภูเขาท้องฟ้าสวยงาม หันมาทางนี้นะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมดูบรรยากาศความสวยงามจังหวัดจันทบุรีจ้า สวัสดีเท่าแก่ เอ ไอ ด้วยนะคะ ที่คอยสนับสนุนดันคลิปให้อยู่เบื้องหลังค่ะ ที่คอยส่งโฆษณาเข้าใต้คลิปให้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ฉันไม่รู้จะเริ่มที่ไหนดี ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดี ให้มันลบภาพเธอคนนี้ ไป จากใจ
ชมวิวดูบรรยากาศและฟังเพลงเพราะๆไปด้วยกัน
จะกินจะดื่มจะนอนก็ไม่อา ฉันไม่รู้จะออกไปที
ก็จะเก็บบรรยากาศการเดินทางทุกวันให้เพื่อนๆรับชมนะคะ
่ไหน ให้มันลบเรื่องราวร้ายๆจากใจ
เป็นสายเดียวกันแต่ไม่เหมือนเดิมนะคะ
สักที มองไปเห็นภาพถ่าย ฉากสุดท้ายถ่ายคู่กัน
บริเวณนี้ก็จะเป็นแถวอำเภอขลุงแล้วนะคะ
ฉัน มัน มีแต่จะร้อง
อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีจ้า
ไห้ มองไปเห็นเสื้อสีแดงที่เราซื้อใส่คู่กัน น้ำตาฉัน มันก็ ไหล จะมีสักวิธีไหม
บริเวณนี้เขาก็จะเรียกว่าสี่แยก
ให้ฉันลืม
อำเภอขลุงนะคะ เลี้ยวขวาเข้าตัวเมืองอำเภอขลุงค่ะ ส่วนเลี้ยวซ้ายด้านนี้ก็จะไป อำเภอมะขามนะคะ เลี้ยวซ้ายดูตะวันสวยงาม ท้องฟ้าปลอดโปร่งวันนี้
มาแต่ไส จากผู้ใดเอาบุญหรือว่าสิเป็น งานแต่ง สงสิมีก้อยสิ้นซอยจุเหล่าขาวน้อยามแลงมันคือสิมีแหงคันใดจาก สาวหนึ่ง ยังลัดทุ่งมหากำฝากหน้า คุณละเด้อแม้นงานแต่งคุณเลอขึ้นว่างานบุญ แจกเขา เบิ่งคักคักก่อนหน้าบัดใดคือเป็น ผู้สาวเฮา เขาบ่ได้เสินเฮาเป็นหยังคือหน้า ด้านมา โอ้ยลี่ให้อยู่ข้างลาหัวเฮือนงานผู้เฒ่าก็เอิ้นขวัญ เปิดเพลงเสียงดังจนจนเป็นตามมวนหาย
ไปจ้า ไปเที่ยวจังหวัดตราดกันดีกว่าแล้วเหลืออยู่ยี่สิบ อ๋อนึกว่ามองเหลือยี่สิบห้า เขาสมิงยี่สิบห้ากิโลบ่อไร่หกสิบสาม จังหวัดตราดสี่สิบกิโลนะคะ
บักคนตัวจังอายมันเอาเหล้ายาปากยิ่งเป็น ใหญ่มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะหาแสงเรา บักคนตัวจังอายผู้ใดสิตาบอกพวกมา เอา ถ้าเป็นขี้ข้าเขาเราเซ็ตเขาไว้บ่ทันใจ บักคนตัวจังอายมันเอาเหล้ายาบาเป็นใหญ่มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะ
เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นถนนเส้นเก่านะคะ อยู่แถวอำเภอขลุงต้นไม้ใหญ่ร้อยกว่าปีค่ะด้านหน้า ต้นไม้ใหญ่ๆ ถนนเส้นเก่าอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ